สวัสดีครับพี่น้องบริษัท PSK 2005 ทุกท่านพบกันอีกแล้วครับทุกวันพุธเวลา 20 นาฬิกาหรือ 2 ทุ่มตรง วันนี้โอกาสดีมากๆครับผม อยากจะแนะนำผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ PSK แล้วมาทำธุรกิจกับ PSK ทั้งที่ท่านรับ ราชการอยู่นะครับแล้วก็ใช้เวลาอย่างไรจากอาชีพที่ตัวเองมีอยู่นะครับแล้วก็ทำไร่ทำสวนอยู่ด้วยแล้วก็ผันตัวเอง มาทำธุรกิจกับบริษัท PSK โอ้โหผมต้องบอกว่ากว่าจะได้คิวท่านนี่ยากมากๆแล้ววันนี้ ก็ได้คิวท่านจริงๆครับ พบกับท่านเลยนะครับก็ขอทักทายท่านก่อนเลยนะครับสวัสดีครับพี่ดวงรัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ปีค่ะ
โอ้โห ครับผมตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
โอเคครับมาเข้าเรื่องเราเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เอ๊ะพี่ดวงรัตน์ครับอาชีพเดิมนะฮะทำอาชีพอะไรอยู่นะครับ
ชื่อดวงรัตน์ค้าผลนะคะ
ครับผม
ปัจจุบันก็รับราชการในตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังอบต.ทรายขาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็อาชีพเดิมรับราชการนะครับเป็นอบตนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมีท่านใดครับ ไปแนะนำให้รู้จักธุรกิจ PSK ครับ
ตอนที่ผู้ที่แนะนำเข้าสู่ธุรกิจ
ครับ
PSK นะคะ ก็คือคุณสุดใจนาวากิจค่ะ
ครับผม
ซึ่ง รู้จักกับคุณสุดใจนาวากิจมา นานแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยทำงานด้วยกันที่อบต.สายขาวนะคะ
ครับ
ทีนี้ว่าคุณสุดใจนาวากิจเนี่ย ท่านก็ เห็นว่าเราน่าจะ คืออยากให้เราช่วยเรียกว่าช่วยมีรายได้เสริมนะคะ ก็เลยมาชักชวน
อืมครับ ครับ
ให้เข้าไปทำธุรกิจ
ครับ
ซึ่งตอนแรกเนี่ย ก็ยังไม่เปิดใจเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า
ครับ
เราก็อาชีพรับราชการนะคะ แล้วเราคิดว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปทำตรงนี้อะค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ว่า
ก็เขาแนะนำแต่ว่าไม่ยังไม่เชื่อเท่าไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดิมทีมีอาชีพตัวเองด้วยครับ
แล้วเรา ใช่แล้วเราก็คิดว่าอาชีพเรารับราชการอะไม่น่าจะมีเวลาที่ลงไปทำอะค่ะ ทีนี้ว่าก็มีครั้งแรกที่ตัดสินใจลงไปทำก็คือคุณสุดใจ
อืม
ชวนไปเที่ยวสวน
ครับ
ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะ คือสวนสุรดนัยซึ่งท่านอาจารย์ปีก็คงจะได้เข้าไปเยี่ยมชมสวนนี้มาแล้วนะคะ
อืมครับ ครับ อืมครับ
ค่ะ
ครับผมเอ๊ะตอนนั้นจำไม่ได้ว่า
ค่ะ
ตอนนั้นสวนอะไรนะสวนลำไยใช่ไหม หรือสวน
ไปสวนทุเรียนค่ะสวนทุเรียน
อ๋อสวนทุเรียนครับผมไปหลายสวนมากเลยนะครับผมสวนทุเรียนแล้ววันนั้นเป็นไงมั่งครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเข้าไปนี้สวนสุรดนัยเนี่ยเขาก็ได้ซื้อผลิตภัณฑ์My Power Set เนี่ยไปใช้
ครับ ครับ
ครั้งแรกแล้วทีนี้ว่าคุณสุดใจก็ไปติดตามดู
อ
ผลืงานของผลิตภัณฑ์นะคะก็เลยชวนเข้าไปเที่ยวทีนี้พอเราเข้าไปเที่ยวเราได้ไปคุยกับ
ม ครับ
คุณต่อซึ่งเป็นผู้จัดการสวน แล้วก็ไปดูทุเรียนซึ่งตอนนั้นรู้สึกจะเป็นโรค
ครับ
รากเน่าโคนเน่าด้วยอะค่ะ เพราะว่าช่วง
ครับ
ตรงนั้นจะมีฝนตกชุกมากค่ะ ทีนี้พอเราไปเห็นต้นทุเรียนเขา โอ้คือจากการใช้ยาผลิตภัณฑ์เนี้ยไปรู้สึกจะฉีดไปแค่สองสามครั้งนะคะ
ครับ
คือมันก็หายจากโรครากเน่าโคนเน่า แล้วก็ใบ ใบเนี่ยคือออกเต็มต้นคือดีขึ้นมาค่ะจากที่เหมือนกำลังจะแบบจะตายอะค่ะจากที่ต้นทุเรียนกำลังจะตายอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็เลยโอ้
ก็ วันนั้นก็เลยเปิดใจ
สิน ใช่ค่ะสินค้าเขาแล้วก็มีความเชื่อมั่นในสินค้าค่ะ
ครับ ครับ
แล้วบังเอิญเป็นคนที่มีสวนด้วย มีสวนทุเรียนด้วยอะค่ะอยู่ที่อำเภอท่าใหม่ค่ะ
อืมครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สวนทุเรียนพื้นที่ประมาณกี่ไร่นะครับ
สวนทุเรียนก็มีประมาณ5 ไร่ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ได้เอาผลิตภัณฑ์เราไปใช้ในสวนทุเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ของ ใช่ค่ะเพราะว่าสวนทุเรียนตัวเองคือต้นทุเรียนก็กำลังจะตายเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้มีอาชีพทำสวนโดยตรงค่ะ
อ้อเหมือนกันเช่นเดียว ครับๆไงครับ
เราก็เลยไปลองใช้ ก็เลยเอาผลิตภัณฑ์นี้ไปลองใช้สวนตัวเองค่ะ
ครับ
ก็ โดยที่ว่าเราไม่ได้ทำสวนเองจะมีพี่สาวซึ่งเป็นลูกป้าทำให้อ่ะค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ไปเอาไปให้เขาใช้
ครับ
ก็เห็นผลค่ะคือจากต้นที่กำลังจะตายนะคะ
อืม
ก็ฟื้น
ครับ
ขึ้นมาค่ะ
อืม ก็แสดงว่า ตัวเองไปดูสวนทุเรียนประทับใจแล้วของตัวเองก็ปลูกอยู่แต่ก็ไม่ได้ปลูกเองให้พี่สาวดูแลให้ใช่ไหมครับ
ให้พี่สาวทำค่ะ
อาแล้วก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ My Power Set เราเอาไปใช้จากทุเรียนที่กำลังจะตายต้นโทรม
ค่ะ
ฟื้นขึ้นมา
ค่ะ
เลยตอนนี้ก็เลยหันมา
ค่ะ
ทำธุรกิจและแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยก็อยากจะถามพี่ดวงรัตน์ว่า
ใช่ค่ะ
มีสวนไหนไหมนอกจากสวนตัวเองแล้วและสวนที่ไปดูของคนอื่นแล้วมีสวนไหนไหมที่ตัวเองแนะนำเองแล้วให้พี่น้องเกษตรกรไปใช้แล้วประทับใจที่สุดอะครับ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
อ๋อก็จะเป็นสวนของน้องก๊อฟค่ะ น้องก๊อฟซึ่งอยู่ที่
อาครับผม
แถวบริเวณเขาตะนกอำเภอท่าใหม่ค่ะ
ครับผม
ซึ่งน้องก๊อฟนี่เขาก็เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นผู้รับเหมา
อ๋อครับ
โครงการเกี่ยวกับเจาะบ่อบาดาลนะคะ
ครับๆ
ซึ่งเราก็แนะนำให้เขาไป เราก็คุยคุยให้เขาฟังก่อนแล้ว
ครับ
น้องก๊อฟเขาก็บอกว่าสวนผมต้นทุเรียนก็โทรมมากเลยพี่อะไรเงี้ย ก็ให้เขาไปใช้แล้วเราก็ไปติดตามดูก็เห็นผลค่ะ
อืม แบบเดียวกัน ครับ
ค่ะ
อ๋อ เห็นผลแล้วเขาตอบรับกลับมาเลยว่าดีจริงต้นทุเรียนฟื้นขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้นทุเรียนฟื้นเขาก็บอกว่าเออพี่เอ๋
ครับ
ยาเขาดีจริงๆนะคะยาเขาดีจริงๆนะครับค่ะ
ครับ ครับก็ My Power Set เนี่ยนะแต่เขาเรียกกันสั้นๆว่ายาก็ดีจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะชุด My Power Set นี่แหละค่ะ
แล้วปกติเขาใช้ตัวอื่นอยู่แต่พอเอาของเราไปใช้เห็นผลแล้วชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือของน้องก๊อฟนี่นะคะในเขาให้คนอื่นเช่าทำอะค่ะ
ครับ อืม ครับ
แล้วทีนี้ว่า คนที่เช่าเขาก็แบบก็อยากได้กำไรเยอะเนาะเขาก็อัดเคมีอะไรเงี้ยค่ะต้นก็โทรมมากค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะ เราก็เลยบอกให้น้องก๊อฟเนี่ยลองไปทดลองใช้เพราะว่าเราเห็นต้นทุเรียนแล้วเราก็สงสารต้นทุเรียนนะคะ
ครับ
อยากให้เขาฟื้นค่ะ
อืมครับผมอยากให้ฟื้นอย่างเราเพราะของเราก็โทรมเหมือนกันแล้วก็ฟื้นและรอดขึ้นมาให้ผลผลิตเหมือนกับใช้
อืม ใช่
Power Set ของเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาแล้วตอนนี้ได้ไปแนะนำ ที่อื่นบ้างไหมครับที่นอกจากสวนทุเรียนแล้วมีสวนอื่นไหมครับ
ก็มีสวนลำไยค่ะสวนลำไยหลายสวนนะคะ ก
ครับมี
็ แม้กระทั่ง ท่านนายกอบตเองก็แนะนำให้ท่านใช้ค่ะ
อ๋อ ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับนายกอบตเอาไปใช้
ท่านนายกท่านใช้ตอนที่ว่า สะสมใบค่ะแล้วตอนนี้ก็ติดเม็ดแล้วก็ใช้อยู่ค่ะ
ครับ อืม
ค่ะสวนลำไยมี3สวนค่ะ ค่ะ
ผลออกมาผมว่าน่าจะดีมากเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวติดตาม
เห็นส่งรูปอะไรกันมานะครับหรือยังไงส่งรูปมาได้นะครับเดี๋ยวจะได้
ค่ะ ตาม
insert ขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับก็แสดงว่า
ค่ะ
พี่ดวงรัตน์เนี่ย สินค้าเนี่ยเปิดใจเป็นตัวเปิดใจพี่ดวงรัตน์เข้ามาทำถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าสินค้าและที่สำคัญเราก็ทำเกษตรอยู่ด้วยเนาะ อา
ใช่ค่ะ
และทีเนี้ยสอบถามหน่อยมีเทคนิคและวิธียังไงครับ แนะนำสินค้าด้านเกษตรกรให้คนอื่นไปใช้มีเทคนิคยังไงเพราะบางคนเนี่ยต้องบอกพี่ดวงรัตน์นะบางคนแบบ กลัวอายเพื่อนน่ะไม่รู้จะไปแนะนำยังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้พี่ดวงรัตน์ บอกเทคนิคนิดหนึ่งว่าโอ้โฮขายยังไงอะถึงขายดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเชิญครับ
เทคนิค ในการที่ว่าเรียกติดต่อหาลูกค้าเพิ่มนะคะก็คือ
ครับ
เราก็เล่าเรื่องของตัวเราเองก่อนนี่แหละค่ะ
แชร์ประสบการณ์
เล่าเรื่องจากตัวเราที่เราประสบมาค่ะ
อืมครับ
ค่ะให้เขาฟังแล้วเราก็ มีภาพถ่ายที่เราไปตามสวนอย่างเงี้ยค่ะ ให้คนที่เราไปคุยด้วยให้เขาฟังค่ะแล้วเราก็แนะนำบอกเขาว่า
อืมครับ ครับ ครับ
สินค้าเนี้ย เป็นสินค้า แนวอินทรีย์นะคะ ไม่ใช่เคมีคือถ้าใช้เนี่ยมันก็จะดีต่อสุขภาพค่ะมันไม่ได้เป็นอันตรายใช่ค่ะ
อืม ครับ ปลอดภัยครับ อืมครับ
ไม่ได้เป็นอันตรายเหมือนเคมีทั่วไปนะคะค่ะ
ครับ
แล้ว สินค้าเราเนี่ยคือจะมี ชุด My Power Set เนี่ยจะมีสามอย่างใช้ร่วมกันใช่ไหมคะก็จะมี
ครับ
My Power Speed
ครับผม
ไคโตซานแล้วก็สาหร่ายนาโนใช่ไหมคะที่พ่นทางใบ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง เราบอกว่าเป็น สินค้าที่ใช้ง่ายค่ะ ใช้ง่ายเราไม่ต้องหาตัวอื่นมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจาก
อืมครับ ครับ
พวกเชื้อรา ฆ่าแมลงแค่นั้นที่ต้องเอามาเพิ่มค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเราไปเปิดใจลูกค้าโดยการที่เราแชร์ประสบการณ์ว่าเราเนี่ยใช้ดีอย่างไรและที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของเราก็เป็นออร์แกนิก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีความปลอดภัย ทีเนี้ยเกษตรกรจะได้เปิดใจและอีกอย่างก็อย่างที่พี่พูดให้ฟังว่า3ตัวของเราเนี่ยครบทุกอย่างเลยเอาไปใช้แล้วครบเลย
ค่ะ
นะครับก็เลยทำให้เกษตรกรเปิดใจนี่คือเทคนิควิธีการ
ค่ะ
แนะนำผลิตภัณฑ์ของพี่ดวงรัตน์นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยถามหน่อยว่าขยายเครือข่ายหรือผู้ใช้สินค้าไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ของพี่ดวงรัตน์เองเนี่ยประมาณกี่สวนแล้วฮะตอนนี้ เยอะไหม
เออ ก็เยอะอยู่นะคะ ก็น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า 20 สวนหลักๆอะค่ะ
<chuckles> แนะนำเยอะ โอ้โฮ ครับ
ค่ะแล้วก็มีแบบ
พื้นที่ไหนบ้างครับเนี่ย พื้นที่ไหนบ้าง
มีทั้งท่าใหม่
ครับ
โป่งน้ำร้อนสอยดาวค่ะ
ท่าใหม่ โป่งน้ำร้อนสอยดาว
ค่ะ
โอ้โฮจะคุมจังหวัดจันทบุรีแล้วนะตอนนี้เนาะ
มีสามอำเภอ ค่ะ
ครับผมแล้วมี
อำเภอ ขลุงอำเภอขลุงก็มีเป้าหมายแต่ยังไม่ได้ไป
โอ้โฮนี่อำเภอขลุงก็ยังมีเป้าหมายนะครับเพราะเรามีสินค้าดีที่มีเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับแล้วมีไปภาคอื่นบ้างไหม มีแนะนำญาติพี่น้องหรือเพื่อน
ภาค ภาคอื่นเหรอคะก็
ครับ
มีแนะนำไปที่สระแก้วค่ะ
ครับออกไป
ค่ะ
ไม่ไกลนี่จันทบุรี
ไม่ไกลกันค่ะ
สระแก้ว
ค่ะ
ครับผมก็แสดงว่าแนะนำอยู่บริเวณพื้นที่ที่เราสามารถดูแลได้ นะครับ
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วก็สอบถามครับตอนนี้เข้าเรื่องเราเลยพอมาทำธุรกิจกับบริษัท PSK เนี่ย นอกจากได้รับผลิตภัณฑ์นำไปใช้ที่สวนทุเรียนหรือสวนของตัวเองและแนะนำเพื่อนใช้แล้วเนี่ยได้รับอะไรจาก PSK มั่งครับ ตอนเนี้ย
ได้รับอะไรจาก
ครับผม
PSK ที่ผ่านมาก็
ครับ
มีรายได้เข้ามานะคะก็
ครับผม
อย่างตัวเองทำงานอาชีพรับราชการนะคะก็เรียกว่ารายได้ก็
ครับ
ประมาณ30,000นะคะ
ครับ
แล้วก็รายได้เสริมบางเดือนของก็รายได้เสริมจากธุรกิจ
ครับ
PSK นี่
ครับ
บางเดือนก็พอๆกับเงินเดือนพอๆกับเงินเดือนที่ได้รับอะค่ะ
อื้อฮือ
ค่ะ
ครับโอ้โฮพอกับเงินเดือนนะครับถือว่าเป็นรายได้เสริม
ค่ะแล้วก็
ที่พอกับเงินเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็
นอกนั้นก็มีได้รับอะไรบ้างครับ
จากธุรกิจ PSK ก็ได้รับรางวัลตอนนั้นทองค่ะโปรโมชั่นทองค่ะ แล้วก็ มีรายได้จากการแนะนำตรงค่ะ
อ๋อครับทองคำ กี่บาทครับได้รับไปวันนั้นรู้สึกไปรับที่นางรอง
ตอนนั้นได้ สองสลึงค่ะตอนนั้นเพิ่งเข้ามาทำธุรกิจเต็มตัวค่ะ
ครับ เพิ่งเข้ามาและติดโพรโมชันได้รับทอง2 สลึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และโพรโมชันแนะนำตรง อีกใช่ไหมครับ
แนะนำตรงก็ได้ 25,000ค่ะ
โอ้โฮแนะนำตรงก็ได้25,000
ต่างหาก
โอ้โฮแล้วก็ตอนนี้ขึ้นตำแหน่ง
ค่ะ
Super Diamond ด้วยใช่ไหมครับ
ซูเปอร์ไดมอนด์ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะมีการมอบเสื้อสูทนะ แล้วผมสอบถามหน่อยตอนเนี้ยมี ทีมงานไหม ที่เดินตลาดด้วย ที่พี่ดวงรัตน์เป็นผู้แนะนำมีไหมครับ
ทีมงาน มีค่ะมี
แล้วทำงานกันยังไง ถามเทคนิคการทำงานครับ
ทำงานนี่คือส่วนมากเรามีงานประจำใช่ไหมคะเราก็จะ
ครับ
คุยไลน์ คุยไลน์คุยโทรศัพท์กับทีมงานนะคะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะคุยไลน์คุยโทรศัพท์แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างเราก็มีการประชุมวางแผนงานร่วมกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อก็แสดงว่ามีการใช้โทรศัพท์ใช้ LINE ในรูปแบบของออนไลน์นะครับให้กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อา
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเห็นนะตอนนู้นน่ะที่ลูกชายทำคลิปใช่ไหม
อ๋อกาแฟค่ะ
คลิปเกี่ยวกับกาแฟให้คุณแม่โอ้ผมเห็นว่าโอ้โฮเด็กรุ่นใหม่นี่เขามีความคิดสร้างสรรค์นะในการ
ค่ะ
ทำรูปแบบของการนำเสนอออนไลน์นะดีมากๆเลยนะครับแล้วลูกชายเนี่ยได้สนใจธุรกิจนี้ไหมหรือช่วยคุณแม่ในบางส่วนครับ
ค่ะ คือตอนนี้เขาก็เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะตัวเขาเองเขาก็เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
ครับ ครับ
คือก็ถ้านั่นเขาก็จะมีเวลาสมมุติเรากลับไปเขาก็จะถามว่าเออเขาจะเรียกคุณแม่ว่าหมาม้า
ครับ
เออหมาม้าวันนี้ ออกไปหาลูกค้าได้กี่ชุดอะไรเงี้ยแต่ถ้าเวลาที่เราจะไปส่งของให้ลูกค้าถ้าเขาว่างเขาจะเออเดี๋ยวหนูไปช่วยส่งค่ะ
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
ไปช่วยยกของช่วยอะไรเขาก็สนใจค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ โอ้โฮนี่เห็นไหมครับก็ ถือว่าเป็นธุรกิจของครอบครัวด้วยนะครับแล้วลูกก็สอบถามคุณแม่อยู่เรื่อยว่า
ใช่ค่ะ
ขายได้ไหมนะครับแล้วก็มีสินค้าไหมก็พาไปส่งนะครับแล้วก็สอบถามหน่อยเป้าหมายของพี่ดวงรัตน์กับธุรกิจ
ค่ะ
PSK เนี่ยมีเป้าหมายอยากจะได้รับอะไรครับจาก PSK
อยากจะมีรายได้ประจำค่ะ รายได้ประจำจาก
อืม
PSK ที่ไม่เกี่ยวกับงานประจำงานรับราชการที่เราทำอยู่นะคะอยากจะมีรายได้เดือนหนึ่ง
ครับ
ขอเป็นขั้นต่ำก็สัก300,000 ละกันค่ะ
ครับ อานี่เป้าหมายนะครับ
ค่ะเพราะว่า ค่ะ
300,000 บาทนะครับต่อเดือน
ค่ะ
กับ PSK
ต่อเดือน
ครับ
ค่ะเพราะว่าเราจะได้มาช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็ อยากให้ เป็นทุนการศึกษาให้ลูกค่ะคือตอนเนี้ยลูกชายเนี่ยคือมีลูกแฝดใช่ไหมคะเป็นลูกแฝดนี้ค่าใช้จ่ายมันก็จะเยอะหน่อยคือจะต้องจ่ายพร้อมๆกันค่ะ
อืม ครับ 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 ครับ
ก็เลยอยากจะ
อาครับ
มีรายได้เสริมเข้ามา จาก PSK สัก300,000
ครับ ครับ
คิดว่าคงน่าจะพอค่าใช้จ่ายอะค่ะแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลแล้วทีนี้
ครับ
เรา
อืม
ก็เป็นคนชอบทำบุญเราก็อยาก จัดเงินส่วนหนึ่งไปร่วมทำบุญอยากทำบุญทุกเดือนนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋ออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับแล้วก็แสดงว่าอยากมีรายได้300,000เพื่อบางทีเนี่ยลูกเรียนหนังสือก็จะส่งให้ลูกเรียนหนังสือนะครับแล้วก็จุนเจือคุณพ่อคุณแม่นะครับส่วนหนึ่งก็แบ่งปันทำบุญและการท่องเที่ยวสนใจไหมกับ
ค่ะ
PSK อา
สนใจค่ะเป็นคนชอบท่องเที่ยว
ครับ ครับ <chuckles> นะแต่ว่ายังไงก็พี่ดวงรัตน์ก็ต้องหาเวลาได้ ว่างให้ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเปิดโควิดเนี่ยท่านประธานมีบอกว่ามีไอเดียในการจะพาพวกเราเนี่ยไปท่องเที่ยวโพรโมชันเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยเอาในประเทศเราก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็อยากจะให้สุดท้ายนี้นะครับพี่ดวงรัตน์ครับฝากกำลังใจ ฝากแง่คิดอะไรต่างๆให้พี่น้องบริษัท PSK เราหน่อยหรือท่านที่รับชมจากทางบ้านหน่อยครับว่าตอนนี้สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราจะดำรงตนยังไงให้สามารถที่ผ่านพ้นไปได้ไม่ว่าจะเป็นโควิดแล้วช่วงนี้ก็น้ำท่วมอีก นะครับทำให้หลายคนก็
ค่ะ
เขาเรียกว่ากำลังใจถดถอยไปยังไงฝากพี่ดวงรัตน์ให้กำลังใจหน่อยครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ สำหรับผู้ที่ต้องการคิดว่าตัวเองอยากมีรายได้เสริมหรือว่าอยากเป็นรายได้ประจำก็ได้นะคะ คือธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ทำไม่ยากนะคะทำไม่ยากด้วยระบบ OTS ของบริษัทนะคะ ในการทำธุรกิจนี้ มันจะมีหลักๆ3อย่างคือ1
ครับ
การแนะนำตรง การแนะนำเพียงขอให้มีผู้ที่เราแนะนำอย่างน้อยเนี่ยแค่2คนนะคะถ้า
อืม ครับ
ในระดับชั้นลูก2คนแต่เพื่อให้ได้ดีแล้วก็ระดับแนะนำละ4ชั้นเรียกว่า4ชั้นแล้วกันนะคะแล้วก็มีการเรียนรู้ซึ่งสำนักงานของ
ครับ
PSK ที่สอยดาวเนี่ย คุณอรุณวงศ์มนัสเนี่ยนะคะซึ่งเป็นประธานที่สอยดาวเนี่ยนะคะท่านก็จัดเทรนนิ่งให้สำหรับสมาชิกแล้วก็ผู้นำทุกท่านทุกวันเสาร์นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเข้ามาทำธุรกิจนี้นะคะเรามีผู้นำซึ่งคอยแนะนำคอย ประสานงานให้ ค่ะ แล้วก็ ตรงเนี้ยพอเข้ามาเนี่ย ทุกท่านจะมีรายได้แล้วถ้าเรามีความตั้งใจจริงนะคะในการทำธุรกิจมีความเชื่อมั่นในสินค้า แล้วก็ในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ธุรกิจนี้เราสามารถทำออนไลน์ได้ค่ะ ด้วยจากที่ผู้นำหลายๆท่านใน
อืม ครับ
สอยดาวนี่นะคะทำออนไลน์สามารถทำขายออนไลน์ทำเงินกันได้หลายท่านได้เยอะด้วยค่ะค่ะ
โอ้ครับ
ก็ไม่ต้องกังวลนะคะเกี่ยวกับการทำธุรกิจของ
ครับ
PSK 2005 นะคะ ค่ะ
ครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่ดวงรัตน์ค้าผลมากๆครับ Super Diamond ของเรานะครับซึ่งวันนี้ได้ให้เกียรติทางรายการรวยสวนกระแสมา แชร์ประสบการณ์ เรื่องที่ว่าท่านเนี่ยทำงานประจำอยู่สามารถที่จะทำร่วมกันกับงานประจำได้แล้วไปด้วยกันได้สร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางยังไงขอขอบคุณพี่ดวงรัตน์ค้าผลมากๆครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวครั้งหน้ามีโอกาสจะเชิญมาสัมภาษณ์อีกนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ วันนี้แม้กระทั่งเราอาจจะมีงานประจำอยู่แต่ว่าถ้าวันหนึ่งงานประจำของเราเนี่ยซึ่งรายได้ อาจจะมีอยู่ ตามนั้นนะฮะตามที่เราได้อยู่ทุกๆเดือนอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรามีเวลาสักเล็กน้อยเนี่ย เพิ่มเติมรายได้อีกช่องทางหนึ่งกับงานเสริมอย่างที่พี่ดวงรัตน์ค้าผลที่บอกว่า ปกติแล้วทำงานประจำเนี่ยแล้วมีคนชวนยังมานั่งคิดอยู่ครับว่าจะมีเวลาไหมมีโอกาสไหมแต่เนื่องด้วยว่าเห็นว่าเอ๊ะ มันน่าจะมีช่องทางในการทำรายได้ขึ้น แล้วก็ช่องทางนั้นก็เลยลองมาศึกษา PSK แล้วทำควบคู่กันไป แล้วก็มีรายได้ได้รับโปรโมชั่นรับทองคำ มีเงินโบนัสอะไรต่างๆและมีความสุขกับธุรกิจนี้และงานประจำและครอบครัวแล้วท่านล่ะครับ วันนี้กับโอกาสทางเลือกและทางรอดที่ดีบริษัท PSK 2005 เพราะเราเชื่อว่าความสุขความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้ พบกันใหม่ทุกวันพุธ 2 ทุ่มวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ